สื่อเกาลงข่าวอวยน้องลิซ่ายกให้เป็น queen แห่ง K-pop บอกแบบนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องความน้องลิซ่าสาวน้อยมหัศจรรย์แห่ง BLACKPINK ค่ะ ล่าสุดน้องและสมาชิกนะคะ ได้เปิดทัวร์รอบโลก Born Pink ค่ะ ทุกๆคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ สื่อเกาหลีใต้แทบทุกสำนักทุกช่องค่ะ มักจะออกข่าวเขียนข่าวอวยน้องลิซ่าสาวน้อยสายเลือดไทยคนนี้อยู่บ่อยครั้งค่ะ น้องมักจะสร้างสถิติในหลายๆเรื่องแบบนับไม่ถ้วน เวลาน้องออกงานต่างประเทศออกงาน fashion week ออกงานแฟชั่นโชว์สื่อเกาหลีทุกๆสำนักค่ะมักจะลงข่าวอวยชื่นชมน้องลิซ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางสื่อสำนักข่าวและแฟนเกาหลีใต้นั้นโดนลิซ่าตกหนักมาก ถึงความสวยน่ารักความสามารถที่ครบองค์ประกอบขนาดนี้ล่าสุดสื่อ Top Star News นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสำนักข่าวที่ออกมาอวยชื่นชมน้องลิซ่าอยู่ตลอด Lalisa ราชินีแห่ง K-pop ลิซ่าแบล็คพิงค์ปล่อยภาพเบื้องหลังคอนเสิร์ตของเธอในแอตแลนตาสหรัฐอเมริกา คือทางสื่อพาดหัวโดยใช้คำว่า Lalisa ราชินีแห่ง K-pop ซึ่งก็อวยน้องขั้นสุดเป็นอย่างมากค่ะ โดยในเนื้อหาข่าวนะคะ ทางสื่อก็บอกว่าเมื่อวันที่ 10 ลิซ่าปล่อยภาพถ่ายหลายภาพ พร้อมกับรู้สึกว่าพวกคนมีช่วงเวลาที่ดีกับเรา ทางสื่อมีการเขียนข่าวลงต่ออีกว่าลิซ่าอวดความงามของเธอด้วยรอยยิ้มที่สดใส ทางสื่อ Top Star News นะคะ ยังมีการลงข่าวน้องรัวๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถิติไร้ใครเทียบเทียมลิซ่าแบล็คพิงค์ Lalisa ทำลายสถิติขึ้นเป็นอันดับที่ 1 บน iTunes ใน 103 ประเทศ บันทึกแรกและดีที่สุดสำหรับศิลปินหญิง อินสตาแกรมของควีนลิซ่า ลิซ่าแบล็คพิงค์ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ในผู้ติดตามอินสตาแกรมที่เพิ่มขึ้นเป็นเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกัน วิดีโอ MV เพลง Money โซโล่เดี่ยวของควีนลิซ่าทะลุ 700 ล้านวิว One Million for Lisa Lisa Blackpink สร้างสถิติใหม่กว่า 1,000 ล้านการสตรีมบน Spotify ช่วงเวลาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปินเคป๊อปและอีกมากมายไม่ว่าน้องลิซ่านะคะจะเคลื่อนไหวหรือทำอะไรใดๆค่ะ สื่อเป็นต้องเขียนข่าวลงข่าวอวยน้องลิซ่าหนักมาก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทางสื่อเกาหลีใต้โดนลิซ่าตกเต็มๆ ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ